รูขุมขนใหญ่ๆก็สามารถกลบได้ ตัวนี้เป็นแป้งผสมรอง
ทำไม
แต่เนื้อนี่นะคะ
คุยกับลูกค้าเสียงสามแก
เข้าสู่รายการ
เรื่องนี้ต้องขยาย
สายกันวันนี้นะคะ อย่าเพิ่งขาดใจค่ะพฤหัสบดี
ใส่มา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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย ใส่มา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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่เคยคิดเศร้าโศก fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เปิดไรก็มันนามันโนแรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะอีโด
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรา โอ้ยมีไปออกรายการอีกแล้วนะคะรายการของช่องไทยรัฐทีวีนะคะชื่อว่ารายการเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ วันนี้พาไปกันทุกคนเลยเซฮายหน่อยค่ะ ส่วนคนนี้ก็คนขับรถนะคะคนขับรถของเบียร์เองค่ะส่วนตัวมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเดินทางไปแล้วนะคะเรามาลุ้นกันอีกทีนึงว่าวันนี้เราจะสายหรือเปล่าถ้าสายก็แค่เลทนิดนึงนะคะรายการเข้าประมาณสัก บ่ายโมงครึ่งนะคะ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ไทยรัฐทีวีค่ะ เลิศมาก เรามาแบบว่ามาวันเดียวกับที่นางสาวไทยนะคะนางสาวไทย มาที่ไทยรัฐเหมือนกันเลย
เดี๋ยวเราเห็นอันนี้ ที่ก็ เป็นน้ำจิ้มให้เอามาด้วย แม่บ้านได้ข้าวปลากับน้ำจิ้มไก่
เบรกแรกใช่ไหมยังไม่เบรกแรกใช่ไหม
ว่าทำไมช่างภาพวันนี้มันคึกคักแล้ว
จัดแจงโดยห้อยโดนอย่างนี้โอ้
ไม่เคยแซวฉันเลย
จ้า นี่นะคะ
เข้าสู่รายการ
เรื่องนี้ต้องขยาย
สายกันวันนี้นะคะอย่าเพิ่งขาดใจค่ะพฤหัสบดีก็ยังอยู่
ขาดใจเรื่องอะไรอ่ะ
ใกล้วันศุกร์แล้วใกล้สิ้นปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับเราสามคน
ตรงปกนะจ๊ะ
ตรงปกมากหุ่นนี่แบบ LS อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยากรู้ว่าอร่อยแซ่บสักแค่ไหนห้ามพลาดห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ชื่อนี้มีที่มานะคะ มีหลายคนถามมากเลยว่า เฮ้ยทำไมต้องเป็นยำยั่วสาวข้างบ้าน เนื่องจากนะคะเบียร์เคยประกอบอาชีพนะคะ เป็นนางแบบนะคะ อยู่นิตยสาร FHM Girl Next Door ค่ะ เป็นตัวตนของเราก็เลยตั้งชื่อว่ายำยั่วค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะยำยั่วสาวข้างบ้านมาแล้วค่ะ อร่อยตรงปกสวยทุกจุดทุกเมนูสวัสดีค่ะต้อนรับคุณเบียร์ค่ะ เป็นสาวข้างบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของร้านยำยั่วสาวข้างบ้านด้วยค่ะ
ที่มาที่ไปของชื่อร้านคือเราเป็น Girls Next Door มาก่อน
ถูกต้องค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อร้านตามนั้น
ต้องบอกงี้ก่อน Girls Next Door คืออะไรจ๊ะ
สาวข้างบ้านค่ะ เป็นเวทีการประกวด
นิตยสาร FHM ค่ะ
นี่จากสาวข้างบ้านบอกเลยนะพอมาเปิดร้านแบบนี้ รายได้เป็นหลักแสน คืออยากรู้ว่ารายได้ที่มันเป็นหลักแสนแล้วจริงๆจุดขายของเรามันคืออะไร
จุดขายของเราก็คือแม่ค้านี่แหละค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้
สี่คนเลยนะคะ ถ้าปกติถ้าสั่งแยกเนี่ยก็จะมา1,400 1,500แล้วแต่ถ้ามารวมกันเนี่ย490
คุ้มเลย
แล้วคืออาหารทะเลก็สดๆมารวมยำ
Give me a beat.
อร่อยทุกเมนูบ้าบอคอแตกมากสำหรับร้านนี้แม่ค้าก็สวยยำก็ดีโดนต้องโดน
เข้าใจแล้วทำไมยำยั่วยำมันยั่วน้ำลายจริงน้ำลายแตกอะ
ก็ว่ายั่วแล้ว ตอนนี้คือช่างภาพไม่ได้กินหรอกค่ะ กินก่อน
คือนั่งพื้นกินแล้วอ่ะของเขาดีอร่อย
เมื่อกี้เชอรี่ขออะไรนะ ขอข้าวเหนียว
ขอข้าวเหนียวลืมเอามาให้เลยอ่ะ
3 1 2 3
อืม
ซอสเกาหลีจริงว่า
อ่า
อร่อยจริง
ใช่ไหมคะจะ
ตอนแรกก็ยั่วไม่เป็นนะกินเสร็จ
ยั่วเลย
เลิศ
กินแล้วยั่วยั่วกินแล้วยั่วด้วยกินแล้วยั่ว
อร่อยอ่ะ
พี่พลอยกินแล้วยั่วเร็ว
เยอะสิคะ
โอ้ยมันลุกดิ
แต่กุ้งทำไว้ให้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดอง
ต้องดองไว้นานไหมคะ
ดองประมาณถ้าจะให้เข้าเนื้อจริงๆประมาณอาทิตย์หนึ่ง3 วันไม่ได้3 วันขึ้นไปค่ะ
แล้วอย่างนี้ดองเสร็จแล้วเราเอาไปแช่เย็น
ใช่ค่ะแช่เย็นไว้ค่ะ
ไว้ไหม
พี่ลี่อ่ะพี่ลี่ลองชิมอร่อย
เออ
พี่นี่กินไม่เป็น
เอาเหรอพี่ลี่กินกุ้งไม่ได้
กินดิบไม่
มันไม่ดิบดิอ๋อมันดอง
ดองไว้ดองไว้
Give me a beat.
ได้นะคะหรือว่าอยากจะกินกุ้งดอง
ที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยทาปุ๊บเนียนเลยค่ะทาปุ๊บสามารถที่จะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูเมมเบอร์ไว้เลยนะคะ
กลบ แม้แต่หลุมสิวก็สามารถกลบได้
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
รูขุมขนใหญ่ๆก็สามารถกลบได้ตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นแต่เนื้อนี่นะคะ
ทำไม คุยกับลูกค้าเสียงสามแก
คุมมัน
เวลาคุยกับลูกค้านะปกติเวลาคุยกับน้องชายนะ
อย่างพวกหนูเนี่ย
เออไงเออเร็วๆสิเนี่ยรอนานแล้วเนี่ย แต่เวลาคุยกับลูกค้านะ
ยังเลือกใช้ตัวนี้เลย
ค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะ
คือ acting ต้องไปเนี่ยเสียงไม่ได้ acting ต้องมาด้วยนะคะ
ไม่ใช่
แม่ค้าร้านนี้ acting ชนะเลิศนะคะ
อย่างน้องสายป่าน
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ คนอย่างฉันไม่เคยคิดเศร้าโศก fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้า แค่เบอร์ไรก็มันน้ามันโน แรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวา แก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะ อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจ